นี่แหละครับ กับข้าวตอนแลง ได้ตัวหนึ่ง วางมานั่นครับผม หาซะก่อนครับ ช่วงหัวค่ำ พรานบีกำลังหาแนวมาอันนี้อยู่ครับ รอติดตามเบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ ทำกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับผม หากินก็บ่ได้มื้อนี้
หากินไม่ได้วันนี้
หากินไม่ได้เลย โอ้ มื้อนี้แม่บ้าน เบิ่งนะครับ แม่บ้านเฮ็ดอาหารทะเลมื้อนี้
ไม่แกะนะ กุ้งขี้เกียจ
ครับพี่น้อง แซ่บอย่างคักเลย หากินบ่หมานครับมื้อนี้ กินของเค็ม โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ ฉุนขนาดเลย แซ่บครับ ฉุนๆ นี่แซ่บ มาครับ มากินข้าวนำกันเด้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดู เอาหยังเอา ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำตาลค่ะ กุ้งก็ตัว
อันหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โห เฮ้ย ของแซ่บครับ แซ่บ ลักซิมพี่น้อง ลักซิม ลักซิม อย่าบอกเพิ่นเด้อ ลักซิม แซ่บอยู่ ลักซิมครับ
ลงได้
ถ้าหยิบแซ่บแท้ ซิมหน่อยบ่วะ ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวซิมอีกครับ มันสิแซ่บบ่ ซิม ซิม ซิมเบิ่ง โอ้